วันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 1 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว เมื่อมีกับไม่มีสมดุลกัน จึงรักษาเต้าให้ดีได้ เราทราบความหมายแฝงของเมื่อดำรงอยู่ในสภาวะไม่มีตลอดกาล จึงสังเกตเห็นความลี้ลับของเต้าได้ เมื่อดำรงอยู่ในสภาวะมีตลอดกาล ย่อมแลเห็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่งได้แล้ว จากนั้นต้องขบคิดว่าจะลงมือทำในการดำเนินชีวิตอย่างไร เพื่อแปรเปลี่ยนภูมิปัญญานี้เป็นพลังของตน ในที่นี้เราสามารถอาศัยเคล็ดลับของ3รู้3รักษา ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 28 เป็นกระจกเงาได้ 1. เมื่อรู้ถึงความแข็งแกร่งแห่งบุรุษ แต่กลับรักษาความอ่อนโยนแห่งสตรี คำว่าความแข็งแกร่งแห่งบุรุษ หมายถึงความเป็นชาย คือการลอยขึ้น และเป็นจุดสนใจของมหาชน ส่วนความอ่อนโยนแห่งสตรี หมายถึงความอ่อนและสงบ เป็นการตกตะกอนลง และทำตนเป็นสภาพแวดล้อม คนเราต้องฝึกฝนหลอมหล่อ ความสามารถอันแข็งกล้า หากพูดถึงการตกตะกอนตั้งแต่ยังไม่มีความสามารถ ถือว่ายังเร็วเกินไปนัก ขณะเดียวกันยังต้องประกอบไปด้วยสภาวะจิตที่เมตตาและอ่อนโยน หากมีความสามารถแต่ขาดความอ่อนโยนและสงบ จะออกนอกลู่นอกทางได้ง่าย ชีวิตคนเราต้องการความสมดุลของมีกับไม่มี ความสามารถอยู่ภายนอก สภาวะจิตอยู่ภายใน ยิ่งมีความสามารถมากเท่าไร จิตยิ่งต้องวางตัวอยู่ต่ำ ในธรรมชาติ พื้นดินอยู่ต่ำ น้ำจึงมารวมตัวกัน ในสังคมมนุษย์ ผู้ที่อ่อนน้อมจะเป็นที่ใฝ่หาของสรรพสิ่ง เมื่ออ่อนน้อมและเล็กละเอียดถึงที่สุดแล้ว จึงเป็นความแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ที่สุด ดังนั้น การรู้ถึงความแข็งแกร่งแห่งบุรุษ คือการแลเห็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่ง ส่วนการรักษาความอ่อนโยนแห่งสตรี คือการสังเกตเห็นความลี้ลับของเต้า 2. เมื่อรู้ว่ามีขาวสว่าง แต่กลับรักษาดำมืดไว้ คำว่าขาวสว่าง หมายถึงความเที่ยงธรรม ความดีงาม และบริสุทธิ์ไร้มลทิน ส่วนดำมืด หมายถึงความมืดมน ขุ่นมัว และสับสนวุ่นวาย คนเราต้องมีทั้งความประพฤติและระดับสูงที่ รู้ว่ามีขาวสว่าง ทั้งยังต้องรักษาความโอบอ้อมอารี และตกตะกอนของความมืดไว้ การรักษาคือการรอคอยและยอมรับ เมื่อคนเราสามารถรักษาไว้ได้ จึงเข้าใกล้ความสำเร็จ สำหรับบางเรื่อง การเข้าใจแต่ยินยอม คือสภาวะที่ดีที่สุด เต้าไม่แสดงตัวชัดเจน หากคนเรายินดีล้อเลียนตนเอง ผู้อื่นกลับจะไม่ล้อเลียนเรา ดังนั้น เมื่อรู้ว่ามีขาวสว่าง คือการแลเห็นจุดเริ่มและสิ้นสุดของสรรพสิ่ง ส่วนการรักษาความดำมืดไว้ คือการสังเกตเห็นความลี้ลับของเต้าได้ 3. เมื่อรู้ถึงเกียรติยศ แต่กลับรักษาความอัปยศไว้ คำว่าเกียรติยศที่ว่านี้คือการชื่นชม ยกย่อง และมีตำแหน่งเหนือกว่าผู้อื่น ส่วนอัปยศคือการใส่ร้ายความอดสู และถูกผู้อื่นเหยียบย่ำ คนเรายิ่งมีเกียรติเท่าไหร่ ยิ่งต้องจิตใจกว้างขวาง ไม่ต่ำต้อยและไม่หยิ่งผยอง เช่นนี้จึงสมดุลได้จริง แต่ผู้คนส่วนมากชอบอยู่ที่สูง ไม่ยอมอยู่ที่ต่ำ ร่วมมีเกียรติได้ แต่ไม่ยอมรับอัปยศ ในโลกนี้สิ่งที่ทำได้เช่นนี้มีเพียงน้ำ แม้ว่าน้ำจะรองรับความขุ่นมัว อยู่ที่ต่ำโดยไม่ปฏิเสธ ไม่เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติตามธรรมชาติ แต่ยังคงทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อฟื้นคืนความใสสะอาดของฟ้าดิน เพราะน้ำทำได้เช่นนี้ ดังนั้นเจตนารมณ์ของน้ำจึงคงอยู่นิรันดร์ เป็นความดีสูงสุดที่ชาวโลกสรรเสริญ น้ำคืออาจารย์ที่แท้จริงของเรา ดังนั้นการรู้ถึงเกียรติยศคือการแลเห็นจุดเริ่มและสิ้นสุดของสรรพสิ่ง ส่วนการรักษาความอัปยศไว้ คือการสังเกตเห็นความลี้ลับของเต้าได้ การใช้หลักการสามรู้สามรักษาในการฝึกฝน เมื่อดำรงอยู่ในสภาวะไม่มีตลอดกาล จึงสังเกตเห็นความลี้ลับของเต้าได้ เมื่อดำรงอยู่ในสภาวะมีตลอดกาล ย่อมแลเห็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่งได้ เป็นวิธีการที่สะดวกและเป็นรูปธรรม สติปัญญาของการรู้นี้คือวิสัยทัศน์ ส่วนการรักษาเป็นการฝึกปฏิบัติและพลัง เมื่อฝึกปฏิบัติอย่างมีสติปัญญา จึงเป็นการกระทำของเต้า หากรู้อย่างเดียวแต่รักษาไว้ไม่ได้ สติปัญญานี้ย่อมเป็นเพียงการทำสงครามบนกระดาษ หากรักษาเพียงอย่างเดียว โดยไม่รู้วัตถุประสงค์ การฝึกปฏิบัติเช่นนี้ คือการฝึกฝนอย่างมืดบอด ดังนั้นเมื่อดำรงอยู่ในสภาวะไม่มีตลอดกาล จึงสังเกตเห็นความลี้ลับของเต้าได้ คือเพื่อให้เรามีการรับรู้และความเห็นที่ถูกต้อง ส่วนเมื่อดำรงอยู่ในสภาวะมีตลอดกาล ย่อมแลเห็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่งได้ คือเพื่อให้เรายืนหยัดทำได้ ภายใต้การชี้นำของสติปัญญา เมื่อมีกับไม่มีสมดุลกัน จึงรักษาเต้าให้ดีได้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัววันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 เผยแพร่วันที่ 2478